ณเดชน์ ถักเปียให้ ญาญ่า แฟนคลับแห่ชมความน่ารักหวานวันลอยกระทง วันลอยกระทงปีนี้คู่รักนิวยอร์กได้ใช้เวลาด้วยกันสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะกับญาญ่าอุรัสยาที่ในตอนแรกได้เห็นภาพน่ารักน่ารักที่แม่ปลาแม่ของญาญ่าโพสต์ลงโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นว่าว่าที่ลูกเขยพามาเลี้ยงข้าวสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ และโพสต์ของณเดชน์ที่ได้โพสต์ภาพสุดหวานในวันลอยกระทงควงญาญ่าไปขี่ม้ากันน่ารักหวานแบบเรียบง่ายและนอกจากอยู่กับน้องม้าแล้วก็ยังได้เห็นช็อตน่ารักน่ารักที่ณเดชน์ถักเปียผมให้ญาญ่า และแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นมีความสุขค่ะถักเปียคล่องและน่ารักถักเปียสวยขึ้นเรื่อยๆกว่าลูกจะไปโรงเรียนเก่งแน่ๆคู่รักที่น่ารักที่สุดในโลกโอ้ยน่ารักสุขค่ะโอ้ยน่ารักมาก